สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาเรียนรู้วิธีผ่อนคลายกล้ามเนื้อกันนะคะ จะมีทั้งหมด 4 ท่าด้วยกันที่ใครก็สามารถทำได้ ถ้าพร้อมแล้วเราไปกันเลย